สวัสดีค่ะรถค่ะ
สวัสดีครับแฟมครับ อยากรู้ไหมครับว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาที่คนไทยต้อง work from home กัน
เราดู Netflix เรื่องอะไรกันบ้างที่ติด top 10 นานที่สุด
ไปดูกัน
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมกัน เราจะมีหนังใน Netflix อยู่ 10 เรื่อง ทั้งหนังและซีรีส์เลย อยากรู้ว่าแบบในช่วงไอ้โควิดที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนได้ดู Netflix กันใช่ไหมคะ
นิดหน่อย
อ่า
มีบ้างค่ะ
มีบ้าง
ว่างๆก็ดูครับ
ว่างๆก็ดู
ไม่ครับดูการ์ตูนครับ อะไรครับเนี่ย
ทีเนี้ยไอ้หนังทั้งหมด 10 เรื่องเนี่ย เราจะให้เลือกนะคะ มาแค่ 3 เรื่อง ที่คิดว่าเป็น top 10 ที่นานที่สุดที่ขึ้นอยู่ในอันดับของ Netflix อะค่ะ มีเรื่องไหนอยากดู trailer อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เปิด365ให้ปอดูหน่อยค่ะ
365ก็ได้ไม่เคยดูครับ
อย่าดูเลยเดี๋ยว โอเคเราเลิก
ได้ครับได้ครับ
Is all that I know. I'm starving for air. Trapped here.
เราจะให้เวลาคุณ 5 นาทีในการ discuss
เราต้องสุ่มหัวแล้วนะคะ
One hour later.
โอเค เรื่องที่คิดว่าเป็นอันดับหนึ่งเลย แน่นอนคือเรื่องอะไรคะ
Crash
เพราะอะไรเพราะอะไรทำไมถึงคิดว่าต้องเป็นปักหมุด
เพราะว่าเห็นมันแบบอยู่หน้า Netflix Home อะแบบนานที่สุดเลย
เรื่องที่คิดว่าเป็นมาอันดับสอง
อันดับสองเรื่อง Start Up
ยังคิดว่าเป็นเกาหลีเหมือนเดิม
ใช่ เป็นติ่งเกาหลี
อ่ะแล้วเรื่องที่สามอะที่คิดว่าเขา win
Queen of Gambit
อันดับหนึ่งของคุณคือ
Start Up ค่ะ
อันดับสองคือ
It's okay to not be okay ครับ และ
อันดับสามคือ
เราต้องถือไว้ยังไงครับ
ปักหมุดรักฉุกเฉิน Crash Landing on
มีถูกบ้างไหมคะ
อันดับหนึ่งครับ อันดับหนึ่งครับ The Queen Gambit
อันดับสอง It's okay to be to not be okay
โอเค It's okay to not be okay
เรื่องที่สาม Low Season
Low
สุขสันต์วันโสด
โสด
สุขสันต์วันโสด เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันดีกว่า ว่าที่เลือกมานี่ถูกหรือเปล่านะคะ อันดับสามคือ
The King
The King
ไม่อยู่เลย
The King หรอแต่มันไม่เห็นสนุกเลยตอนท้ายอ่ะ
อ๋อ
แสดงว่าตอนแรกสนุก
หนุกตอนแรกสนุก
ทำไมถึงเลือกเป็นหนังไทยอะคะ Low Season เพราะอะไรเอ่ย
คิดว่าคนไทยน่าจะโหยหาการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าการดูหนังน่าจะช่วยประมาณนึง
เรื่องที่สอง It's okay to not be okay
ไม่ได้เลือก
ขอแสดงความยินดีนะคะ คุณเลือกเรื่องนี้เข้ามาเป็น top 3ก็คือ
นับเป็นครั้งปะ
It's okay to not be okay
อ่
คนมีวิสัยทัศน์
นั่นเอง
า
เขาเลือกกันครับ
ผม
ใช่แต่มันมีเรื่องหนึ่งที่คุณเลือกถูกนะคะ It's okay to not be okay ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้อะคะทั้งที่ไม่เคยดูเลย
คือเห็นมันติด top 10 นาน อาจจะเป็นเพราะช่วงนั้นผมเข้า Netflix บ่อยมั้ง roommate ผมเนี่ยเขาชื่อมังกรเขาก็เปิดให้ดูเออชื่อตัวละครก็คล้ายๆกันมังแทกรอะไรเงี้ยคล้ายๆกัน
เรื่องที่หนึ่ง365 วัน
จริงเหรอ
365 Day นะคะ
เปล่า
อันนี้รู้หรือยังคะคนไทยช่วงโควิดเหงาแค่ไหน
อันนี้
ก็คือเรื่อง 365 นะคะ
แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ดูจบเรื่องนะ
แป๊บนึงขอ
Part นี้เป็นส่วนของการได้มาซึ่งคำตอบนะคะ หลังจากการรวบรวมข้อมูล Netflix รายวันทั้งหมดแล้ว เราก็นำข้อมูลมาไว้ที่ Google BigQuery ซึ่งเป็น service หนึ่งบน Google Cloud Platform ข้อมูลที่ได้จะมี schema วันที่เก็บข้อมูล ชื่อหนัง Ranking ใน Top 10 ของวัน เป็นหนังหรือซีรีส์ อันดับที่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนหน้า เป็น Netflix Original หรือเปล่า จากนั้นก็เขียน Logic Query เพื่อหาคำตอบจากข้อมูล ตัวอย่าง Query ที่เขียนนะคะ จะเป็นการนับวันทั้งหมดที่ติดอยู่ในชาร์ตโดยเรียงลำดับจากมากไปน้อย แต่ถ้าการดูข้อมูลจากตารางมันดูเรียบจืดเกินไป เราจะสามารถเพิ่มมิติการนำเสนอ ด้วยการนำมาสร้างเป็นแดชบอร์ดเพื่ออธิบายมุมมองต่างๆของข้อมูลที่เรามี และนี่คือแดชบอร์ดสรุปข้อมูลทั้งหมดที่ทีม Data Tangerine สร้างขึ้นมาค่ะ ข้อมูลทั้งหมดจะมี 458 เรื่อง จากการเก็บข้อมูล 325 วัน ตั้งแต่ 24 เมษายน ปี 63 ถึง 14 มีนาปี 64 ค่ะ ด้านซ้ายคือกราฟแท่ง Top 10 เรื่องที่ติดชาร์ตนานที่สุด ส่วนด้านขวาจะมีpie chart แสดงสัดส่วนเรื่องที่เป็น Netflix Original และไม่ใช่ Netflix Original ค่ะ ถัดมาทางด้านล่างจะเป็นกราฟแท่งที่แสดงรายละเอียดมากขึ้น แจกแจงว่าแต่ละ rank เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ โดยกราฟทั้งหมดนี้เราสามารถเลือกฟิลเตอร์ดูเฉพาะหนังหรือซีรีส์และช่วงเวลาของข้อมูลได้ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ